ก่อนที่จะเดินทางไปรัฐสภาเช้าวันนี้นะคะ กลุ่มช่างตัดผมแล้วก็เสริมสวยไปรวมตัวกันที่สวนหลวงรเก้าค่ะ ไปตัดผมให้ฟรี แล้วก็เป็นการแสดงในเชิงสัญลักษณ์นะคะ เพื่อสะท้อนไปที่รัฐบาลว่าร้านตัดผมเนี่ยสามารถประกอบอาชีพได้นะ แม้จะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ นี่เป็นภาพกิจกรรมในช่วงเช้านะคะ ที่มีช่างตัดผมใส่ชุด พี พี อี ตัดผมฟรี ให้คนที่อยู่บริเวณนั้นค่ะ นอกจากนี้มีการชูป้ายแสดงความรู้สึกถึงความลำบากในช่วงเวลานี้ ผู้ที่มารวมตัวกันยืนยันนะคะว่านี่ไม่ใช่การชุมนุม ไม่ใช่ประเด็นทางการเมือง แต่เป็นเรื่องปากท้อง อยากเรียกร้องให้รัฐบาลเห็นใจ ให้ร้านตัดผมและเสริมสวยเปิดบริการได้ ตอนนี้เนี่ยเงินแทบไม่เหลือแล้วนะคะ ค่าเช่าก็ไม่ได้ลด ลูกค้าก็ไม่มี พร้อมย้ำว่าตั้งแต่มีการระบาดร้านตัดผมและเสริมสวยก็ปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุข มีการคัดกรองนัดล่วงหน้า แล้วก็มีการจำกัดจำนวนลูกค้าด้วย ที่ผ่านมาพยายามประคับประคองตัวเองกันมาตลอด แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ประธานกลุ่มแฮ ประธานกลุ่มแฮร์แชร์นะคะ บอกว่าตอนนี้สมาชิกได้รับผลกระทบหนักนะคะ หนักมากแค่ไหน หนักขนาดที่ว่าสมาชิกหลายคนโดนยึดรถแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะโดนยึดบ้านในอีกไม่ช้าด้วย ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่ เพราะว่ารายได้ไม่มีค่ะ ค่าเช่า ค่าจ้างก็ยังต้องจ่ายอยู่นะคะ ไหนจะค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าอยู่บ้านตลอดค่ะ ตั้งแต่การระบาดรอบแรกจนมาถึงรอบล่าสุดเรียกว่าดิ้นรนกันมาตลอดนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยากจะขอให้รัฐช่วยเหลือแล้วค่ะ
สิ่งที่เราคาดหวังกับรัฐบาลนะครับ เราอยากให้รัฐบาลสั่งเปิดร้านทำผมเราครับ ภายในวันที่หนึ่งกันยานี้นะครับ เพราะว่าช่างทำผมเนี่ยอยู่ไม่ไหวแล้วครับ เพราะไม่มีรายได้เลยนะครับ รายได้เป็นศูนย์เพราะคุณสั่งดองเค็มเราอย่างเดียวเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราอยากให้ท่านเนี่ยเปิดร้านตัดผมแล้วก็นะครับเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเยียวยานะครับ ในร้านทำผมที่ที่ถูกปิดหรือที่ถูกไล่ไล่ออกจากตึกนะฮะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าเช่าก็ถูกไล่ออกจากตึก อยากให้รัฐบาลเนี่ยมองเห็นแล้วก็ถึงปัญหาของสังคมตอนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอ่าวัคซีนด้วยครับ
ประธานสมาพันธ์ช่างผมไทยบอกว่าการขอความช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการขอให้รัฐไปตั้งงบประมาณนะคะ แต่มันหมายถึงการช่วยเหลือที่ตรงจุด ปัญหาใหญ่ตอนนี้คือค่าเช่าแล้วก็ค่าจ้างลูกน้องที่ต้องจ่ายกันทุกเดือนทั้งที่ไม่มีรายได้ นอกจากนี้สมาชิกในกลุ่มอีกร้อยละเจ็ดสิบยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรวบรวมรายชื่อ ใครฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองหรือว่ายังไม่ได้ฉีดบ้างเพื่อไปเสนอให้รัฐบาล ส่วนสิ่งที่ต้องการจากรัฐมากที่สุดตอนนี้ก็คือขอให้มีการผ่อนคลายเปิดกิจการร้านตัดผมเสริมสวยได้เร็วที่สุดค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นตลาดที่เป็นล่างๆทั้งนั้นเลยหรือกลางๆนะครับเพราะฉะนั้นความเดือดร้อนเนี่ย <laughs> ก็ต้องบอกว่าเขาไม่ได้มีอาชีพเสริมอะไรนะครับเขาก็มีแต่อาชีพในการตัดผมอย่างน้อยมีคนตัดเข้ามาใน barber เขาวันละสองคนเขาก็อยู่ได้แล้วหัวละแปดสิบ ร้อยหกสิบบาทเขาก็ยังพอซื้อข้าวซื้ออะไรกินได้แต่วันนี้มันไม่มีทางออกทางอื่นเลยเขาก็ต้องมา เรียกร้องให้รัฐบาลได้มองเห็นประเด็นสำคัญตรงนี้นะครับ มูลค่าความเสียหายเอาคิดง่ายๆเลยนะน้องเนาะ สมมุติว่าหนึ่งร้านค้าเนี่ย มีคนเข้า มาตัดผมสองคนเนาะสองคนตีหัวละร้อยเนาะสองร้อยบาทเนาะคูณด้วยสามสิบหกพันหกพันหนูคูณได้ หนึ่งแสนล้านค้าที่เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าหกร้อยล้านแล้วนะหนู
สมาคมส่งเสริมพัฒนาอาชีพเสริมสวยและช่างตัดผมไทยหรือว่า บี เอส เอ ค่ะมีการรวบรวมผลกระทบที่เกิดขึ้นในพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดพบว่าธุรกิจที่ได้รับผลกระทบนะคะก็มีตั้งแต่เสริมสวย ซาลอน ทำเล็บ สัก แต่งหน้า ต่อขนตารวมๆแล้วเนี่ยนะคะมีถึง สามหมื่นสี่พัน ร้านด้วยกัน ผลกระทบที่ส่งผลต่อคนเนี่ยนะคะจำนวนคนคือ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสองร้อย คนค่ะผลกระทบส่วนใหญ่อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่เสริมสวยกับซาลอนค่ะมีจำนวนร้านที่โดนนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แห่งแล้วก็คนที่ทำงานในธุรกิจนี้ แปดหมื่น คนด้วยกัน ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดเนี่ยนะคะกรุงเทพที่เดียวเนี่ยธุรกิจความงามที่ได้รับผลกระทบมีมากถึง ห้าพันแปดร้อย ร้านนะคะความสูญเสียอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทในขณะที่ปริมณฑล หก จังหวัดเนี่ยนะคะจำนวนร้านมากก็จริงค่ะประมาณหมื่นกว่าร้านแต่ความเสียหายเนี่ยมันยังน้อยกว่ากรุงเทพที่เดียวถามว่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะคะต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ผู้ประกอบการจำนวนมากนะคะได้รับผลกระทบแล้วก็หลายๆร้านต้องปิดกิจการไปนะคะที่สำคัญร้อยละเก้าสิบของคนที่ทำอาชีพนี้เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะคุณจิรชตาคุณพรวดีคะวันนี้จะมีการยื่นเอกสารประมาณช่วงเที่ยงครึ่งวันนี้แล้วก็วันจันทร์หน้าจะมีการพูดคุยกับรัฐบาลนะคะว่าสิ่งที่ขอไปเนี่ยจะได้ไหมหนึ่งกันยาร้านเสริมสวยตัดผมจะได้เปิดหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณนันทินีค่ะ
ขอบคุณค่ะ